หนาวลมจ้ะพี่น้อง ลมวอยๆยามมื้อเช้า สิเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะ เริ่มหนาวแล้ว เงียบจ้ะ มาบ้านมีผู้ใดดวงดีบ่น้อ FC ทุกคน ยายโดนัทจุกเลยเมื่อวาน นั่นจ้ะ เขาเจ้าเริ่มเอาไฟคริสต์มาสมาประดับประดาเนาะจ้ะ เป็นจักรยานเนาะจ้ะนะ เขาเจ้าเอาไฟมาใส่ เริ่มสิมืดเนาะจ้ะ สิเข้าหน้าหนาวก็ยามมื้อแลงก็สิมืด มืดไวจ้ะ ยามมื้อเช้าก็สิแจ้งช้าเนาะจ้ะ ไปลุยงานนำกันจ้ะพี่น้อง ย่างลอดสะพานทางรถไฟเนาะจ้ะ หนาวลม ทำงานอีก 4 มื้อก็ได้หยุดจ้ะพี่น้อง หยุดพักร้อนอาทิตย์หนึ่ง บรรยากาศเช้าๆ อากาศบริสุทธิ์จ้ะ สดชื่น แต่ว่าเย็น ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามาติดตามยายโดนัท ขอบคุณที่ให้กำลังใจยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาแวะเข้ามาเบิ่งคลิปยายโดนัท มาติดตามยายโดนัท ยายโดนัทกะสิบ้านๆ แบบนี้ล่ะจ้ะ บ่ได้อิหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะ เดี๋ยวสิบ่ทันรถไฟ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ ไปจ้ะ ทำงานนำยายโดนัทจ้ะพี่น้อง พ้อกันเช้าๆ วันอังคาร อังคารที่ 2 เดือนสิงหาเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ตี 4 ครึ่งจ้ะพี่น้อง เช้ากว่าเก่า ยายโดนัทก็กำลังสิเดินทางไปขึ้นรถไฟเนาะจ้ะ เริ่มมืดแล้วจ้ะ ปกติแต่ซัมเมอร์ตี 4 ก็ยังแจ้งนะจ๊ะ นี่เริ่มมืดแน่แล้ว ไปจ้ะ ทำงานนำกัน ทำมาหากินเนาะจ้ะพี่น้อง ลมแฮงแฮงพี่น้อง ฝนสิตก รอรถไฟเนาะจ้ะ อันนี้เป็นลิฟต์กับบันไดแล้วจ้ะ สะพานลอย บ้านเฮาเอิ้นสะพานลอยเนาะ ข้ามไปฝั่งพุ้นจ้ะ สะพานลอยข้ามไปขึ้นรถไฟฝั่งพุ้นเนาะจ้ะ สิมีลิฟต์กับบันไดให้ขึ้น แล้วแต่สิอยากขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดเนาะจ้ะ
Et tog vil passere på spor 1. Hold avstand til plattformkanten.
A train is due to pass through on track 1. Please stand back from the platform edge.
ตอนเช้าอากาศดี พอเลิกงานฝนตก โอ้ย บ่เห็นฟ้าเห็นหมอกเลย มีแต่หมอกควันกับฝน เบิ่ง ตกทั้งอาทิตย์เลย บ่เห็นภูเขาเลยพี่น้อง ฝนตกแล้วก็หมอกควัน ปานควันไฟ มันตกดีคัก ฝนก็ได้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามคลิปยายโดนัทในเด้อจ้ะ FC ใครบ่มักก็บ่เป็นหยังจ้ะ สามารถเลื่อนผ่านได้เลยจ้ะพี่น้อง แข่งฝนไป รอรถไฟกันจ้ะพี่น้อง มีแสงนิดหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า